สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับมื้อนี้แอดเองกับพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดปู่ดำนะครับมาติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้มีโอกาสได้รู้จักตัวเลขแนวทางของปู่ดำนะครับให้รู้จักกันให้รับทราบ ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเฮาสิพลาดโอกาสนี้บ่ได้หลังจากที่ปู่ดำนะครับเพิ่นก็ให้ถือมาแล้ว4งวดนะครับ ให้4งวดต่อกันมางวดนี้ก็คืองวดที่5ที่เพิ่นบ่นไว้ นะครับว่าถ้าถือหางวด ขอบนให้ถือหางวดเพิ่นวาจั่งซี่ นะครับจึงงวดนี้ก็เฮาสิมาติดตามความแน่ชัดเป็นโค้งสุดท้ายของปู่ว่าปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าตัวใดนะครับพ่อพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเด้อครับพ่อพี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่องครับพ่อพี่น้อง FC ครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวจังน้อยที่พาเข้าไปเว้าไปคุยไปเว้าไปจานกับปู่ดำว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังใดนะครับหลังจากที่ โอ้เลขเพิ่นก็ถือว่าชัดเจนนะครับงวดก่อนแต่ว่าเพียงแต่ว่า เพิ่นมาเพิ่มเลขขึ้นมาอีกแต่ว่าผมก็ได้เว้าสู่ฟังอยู่ดอกว่า เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้เอาออกเพิ่นบอกว่าให้เอาไว้นำกันอยู่ดอกแต่ว่าบัดนี้ก็ แอดเองก็ว่าเพิ่นว่าจังซั่นก็ เอาออกรถเปียงหรือจังไดจังซี่แต่ว่าผมได้บอก FC หลายท่านอยู่นะครับก็ใส่สติดีๆในการวิเคราะห์เด้อพ่อพี่น้องครับตัวเลขตัวเบอร์ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับเลขปู่ดำเพิ่นก็เป็นเลข นิมิตเนาะให้ว่าเป็นเลขนิมิตซะเพิ่นว่าภูมิบอก ภูมิเจ้าที่บอก เป็นเลขนิมิตในส่วนนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็นำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับพ่อพี่น้อง FC เท่านั้นครับเอาเดี๋ยวสิพาพ่อพี่น้องขึ้นไปติดตามคำเว้าคำจา จากปากปู่ดำเองว่าตัวเลขเป็นจังไดสำหรับงวดนี้นะครับอีกแนวหนึ่งผมได้นำ จตุปัจจัยนะครับ FC เพิ่นฝากมาให้ปู่ดำนำ500มาเฮ็ดบุญนำปู่ดำนะครับจังไดกะ เข้ามา ไปฟังพร้อมๆกันครับ ตกลงเพิ่มงวดก่อนก็เพิ่มแม่นบ่ซั่นงวดเพิ่มงวดก่อนก็เพิ่ม3773มานี่
เออ เออแต่ว่างวดนี้เพิ่มบ่ตัดออก
ครับงวดก่อนก็บ่ได้ตัดผมบ่ได้
เออ ที่มันผู้ใดตัดออกบุญ
มา บ่มีไผตัดออกดอกผมลงมาเลขปู่เปลี่ยน
เออ
บ่ได้ว่าตัดออก
เออ
เลขปู่เปลี่ยนแต่ว่าก็ว่าหมายปู่ก็บอกอยู่ปู่เว้าอยู่ว่าเลขปู่น่ะ เปลี่ยนเลยเด้ปู่วางที่เปลี่ยนเป็น37แต่ผมบอกว่าได้70สิให้เอาออกสิให้เอาออกบ่ ปู่ก็เลยว่า บ่ออกก็ได้ปู่ วางซั่น
บาทนี้บ่ออกเพิ่ม
งวดนี้บ่เอาออกเพิ่มมาเนาะปู่เนาะ
เพิ่มเลย
สิเข้าสูตรงวดวันหนึ่งต้น
มันเป็นงวดสุดท้ายแล้ว
งวด
งวดห้าแล้ว
โอ้งวดสุดท้ายงวด5ปู่
เราเพิ่มเลขเป็น5คู่ เพิ่ม82
เพิ่ม82โอ้เพิ่มเป็น82เดี๋ยวผมขออนุญาตมอบเงินจากบาทก่อนนะปู่เด้อ
นะ
ขออนุญาตมอบเงินก่อนเอ้า
เอานั่น
อยู่ไสล่ะเงินเอาจารย์สามารถมีเงินบ่
มักคอเด่น
มีแต่ใบพัน
ฮะ
มีแต่ใบพัน
ปู่เพิ่นสิมีทอนอยู่ใบพันก็ได้
เออมี
โอ้ยผมลืมกดเงินมาว่าสิมามอบเงินให้ปู่ลืมกดเงินมา
มักคอเด้อมักคอ
บักข้อ
เออ
โอ้ยก็แนวสมเนาะปู่เอ้ยยอมแล้วล่ะ
เออนั่นน้ำเย็น
มา แลกน้ำปูดิล่ะเด้อเพิ่นฝากมา 500ปู่มีทอนอยู่เนาะ500น่ะ
ฮะ เจ้ เออมีอยู่เด้อ
นั่น
เดี๋ยวสิไปแลกให้
ครับผม นี่เด้อปู่เด้อ
เออ
ครับผมสาธุ
เดี๋ยวสิไปนี่ดู
ครับเดี๋ยวค่อยไปปู่นั่งเว้าสักวันค่อยท่อน
เออ คือหนึ่งเพิ่มเลขเป็นงวดสุดท้ายแล้ว
งวดสุดท้ายบ่ปู่
เอองวดท้ายงวด
เอาปู่คือว่าสิขอต่ออยู่ซั่น
เอาก็ถ้ามันผ่านก็สิได้ให้ไม่ออกก็หยิบขันไปคู่หนึ่งขันห้าขันแปดก็สินั่งสมาธิ
ครับ
ส่งวิญญาณไปขอพรจากภูมิเจ้าที่เขาจะให้ต่อหรือไม่ให้ต่ออีกทีหนึ่งก็จะขอแล้วบ่ต่อเฮ็ดจังไดซั่นนี่บ่เป็นวัดวัดบ่เจริญ
ครับ
ก็สิได้เอาขอเรื่อยๆไปจนวัดเจริญท่านวัดในเมืองกันหน้าเขาแต่ตัว
โอ้จนได้เฮ็ดได้สร้างเรียบร้อยพุ่นนะปู่เนาะ
นั่นแหละคิดว่าจังซั่นแหละ
อาจารย์สามารถเอาเมจิกมาบ่
อืมมันหมดอันนั้นหมด
อันนี้บ่ตัดออก
ในกล่องปากกา
เอาอยู่หลังบ่อรถเด้
เพิ่ม
ไม่รู้เหมือนกันได้ไม่ก่อนละ
อันไหนกับปู่
บ่ตัดเพิ่ม
บ่งวดนี้ปู่บ่ให้ตัดปู่เพิ่มเนาะ
มัน เพิ่มคือหนึ่งมัน
ไปดูก่อน
สี่คู่แล้วมั้งล่ะ
จับ4คู่แล้ว
เราก็เพิ่มเป็นห้าคู่
ครับ
ถ้ามันผ่านเข้าหมายความก็จะ ให้ญาติโยมเนี่ย หยิบขันไปคู่หนึ่งขันห้าขันแปดปู่ก็ที่นั่งขอพรเพ่งกระแสจิตไปขอพรภูมิ
ครับ
เจ้าที่ยพุ่น
ครับ
ขอให้ต่อไปเรื่อยๆเถอะเพราะสั่นมันบ่เจริญแล้ววัด ซ้ำนี่บ่เป็นวัดเป็นว่าให้ได้แล้วของแต่นี่มานี่บ่ทันได้เงินเนาะ
ครับ
อะไรก็ต้อง
ครับ มันยังบ่ไปหน้ามาหลัง
บ่ไปหน้ามาหลังก็ของมันโรคโควิดคนไปนั่งกินข้าวน้ำพ่อน้ำแม่บ่มีเวียกมีงาน เขาก็ คิดอยากทำบุญหลายก็
เด้อปู่เด้อ
เอาสิให้เขียนก็ติ
เขียนรถปู่
เขียน
เขียนดีก็
ตัวเดียวเถอะ
เขียนชื่อตัวแล้วเขา
เขียน
ลืมแล้วดิ
โอ้เขียนผิด
ลูกเต้าลืมแล้วดิ เมื่อกี้ลูกเต้าเขียน
มา เอาสิเขียนก็ได้
ครับ
มันอันนี้บ่ตัดออกได้เพิ่ม
ครับอันนี้บ่ตัดออกเนาะเป็นเพิ่มนะปูเนาะ
นี่แต่ว่าเพิ่มเออเพิ่มเออเพิ่มเออ มันเป็นงวดสุดท้ายแล้วเราจะเพิ่มบาดนี้
ครับ นานละเขียนตัวใหญ่มึงเกิ้งเลยปู
เพิ่ม เพิ่มหาคู่
นี่ละเขียนทั้งพี่ละปู
ที่เขียนได้อีกที
ครับเขียนทั้งพี่เลยนั่นละ ใส่เลย เขียนวันที่น้ำในเด้อปูเด้อ
เนอะ
อ๋อปู่ดำเอาเขียนรถครับเขียนรถเอาจันก็ได้
วันที่บ่เขียนดิ
ครับ
ปู่ดำ เขียนตัวยังไงเนาะ
ครับเขียน
วันที่บ่เขียนตัวเขาบ่รู้จัก
ครับวันที่ การแล้วแต่ปูสิเขียนบ่เขียนก็ว่าเป็นหยังเดี๋ยวประกาศเอา
บ่ เออ
ก็
ประกาศเอาประกาศเอา
จังไหนก็ออกวันที่1แท้ละเลข
เออ
วันที่1สิงหาคม2564
เจ้าประกาศเอา
ครับผม
เออ ยานบ่พอละบาด
บ่พอตอนนี้ปู
ตอนเนาะ
ตอนทั้งหลังครับ
4 4 1 1 5
มี 50มี54
อันนี้เพิ่มเนาะเพิ่มเนาะ
มี 15ตัวเพิ่มบ่ปูนี่เอาเพิ่มเขียนเพิ่มน้ำนี่น้ำ
เพิ่ม
ครับ
เพิ่มตัวอ่างน้ำบ่
บ่ครับมาเลยครับ
มอม้าเลยครับ
มาเลยติ
มอม้าเลยไม่เอก
ครับ
เพิ่ม
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้เนาะ
ครับเอาหันละปู แน่
เพิ่มมา 82นะครับ
เห็นว่า ตัวนี้มาเข้ากันกับหลายสำนักเลยที่บาง
ครับ
<laughs>
82
ฝันดีเนาะปูเนาะมื้อคืนก็เลยเพิ่มมาให้เนาะ
เออ
เอาแต่จะก็ลองเบิ่งปูแต่เก่ามันก็สิ
เออ
งวดก่อนมันออกอยู่ตัวนี้
นะ
งวดก่อนออกอยู่ตำแหน่งนี้งวดก่อน น่ะ70น่ะอยู่ตำแหน่งนี้
เอออยู่ตำแหน่งนี้
ครับ
มานี้อันนี้เพิ่ม อันนี้เขาบ่รู้จักว่าจะได้ละ
ครับ
ก็ว่าไปวันที่หมู่เจ้ากับประชาสัมพันธ์เขารู้จักกันล่ะ
ครับผม
อ่า
อันนี้ก็คือเลขงวดประจำวันที่1สิงหาคม
อ่า
2564นี่คือเลขปู่ดำให้มา4หางตั้งแต่ต่องวดคือ5054
อ่า
4115มาเพิ่มมาอีก82เนาะปู่เนาะ
อ่า
เพิ่มมา82รวมทั้งหมดเป็น5หาง อันนี้ก็คือให้เป็นแนวทาง งวดนี้คืองวดสุดท้าย
อ่า
ว่าที่เนาะปู่เนาะ
วางสีแล้ว มันจะ
งวดนี้คืองวดสุดท้ายแต่ถ้านี่ป่ะเนี่ยแต่ถ้าเขาปู่กะสิขอต่องวด ถ้าเรียกเขาปู่สิขอต่ออีก ให้ได้เฮ็ดได้สร้างแต่ว่าตอนนี้อากาศ ก็สั่นบ่แล้วดิเนาะปู่เนาะ
ว่าแล้ว
ก็ได้เฮ็ดได้ขอต่อแต่ว่าก็ถ้าเบิ่งงวดนี้มื้ออื่นนี่ละรู้รถ
อ่า อ่า
4 3โมงกว่าๆ4โมงนี่ฮู้รถ
อ่า
เลขเนาะปู่เนาะ
อ่า
เอาจังไดก็ขอบคุณปู่หลายๆซะนะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ อาจารย์สามารถได้จักนาที
6 นาทีกว่า
เขา
เดี๋ยว
ค่อยสรุปเอาเนาะ
ครับเดี๋ยวไปสรุปกันที
เขาคือว่าไทย
จังไดพ่อแม่พี่น้องก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแน่ อย่าลืม นี่ครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้มันเห็นชุดโตกันนะเห็นชุดโตแล้วนี่ก็เลขปู่ดำเด้อครับเด้อ งวดวันที่1สิงหาคม2564คันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับตัวเลขทั้งช่องก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องก็ใช้สติในการวิเคราะห์ ลองพิจารณาเบิ่งกะเทียมากะเทียชอบจังไดก็ค่อยลงทุนคันบ่มักก็ผ่านนะครับสมมติว่ามีโชคมีชัยก็จะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันได้เฮ็ดได้สร้างทั้งวัดทั้งว่านำกันจะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์เติมกันไป สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี้ มื้ออื่นพู้นแหล้ว
เออ
ค่อยสิรู้เนาะว่าเอาสิออกตัวใดเนาะปู่เนาะ
เออ
จังไดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับคลิปหน้าก็พบพ้อกันใหม่กับทั้งช่องครับสวัสดีครับ